วันนี้เราจะมาทำ Build Challenge กันค่ะ และ Build Challenge ที่จะเล่นในวันนี้นะคะ เป็นของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านซิม เป็นคนที่เล่นซิมแล้วสนุกสนานมาก ถูกใจ mheeMEE มาก เล่นซิมในทางร้ายๆ เอ้ย เล่นซิมในทางดีๆ ค่ะ <laughs> รักซิม โอบกอดซิม โอบกอดไว้ในเตา grill หรือว่าเลี้ยงซิมแบบแยกขังเดี่ยว เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจในซิมทูเบอร์คนนี้นะคะ ไปติดตามได้เลยค่ะ คุณ Plumbella คุณ Plumbella เนี่ยได้สร้าง Build Challenge หนึ่งขึ้นมาเป็น Build Generator นะคะ หรือว่าตัวสุ่มการสร้างนั่นเอง และเราก็ได้ดูยูทูบเบอร์หลายท่านเล่นกับ Challenge นี้ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันยุบยับยุบยับไปหมดเลย และวันนี้คุณ mheemeesim เขาก็อยากจะมาลองเล่นกับ Build Challenge อันนี้บ้าง เพราะเขาชอบเหลือเกินการทำอะไรแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เขาก็จะมีสไตล์ของบ้าน มีสีธีมของบ้าน มีบอกว่าบ้านกี่ชั้นกี่ห้อง มีบอกงบทั้งหมดของบ้านนะคะ และบอกด้วยว่ามีผู้อยู่อาศัยในบ้านนี้กี่คน และมีข้อจำกัดเฉพาะด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่า building นี้คุณไม่สามารถลบอะไรก็ตามที่คุณได้วางไปแล้วนั่นเอง ขอให้โชคดีที่รัก กอดจุ๊บกอดจุ๊บจากคุณ Plumbella <laughs> ไหนมาดูซิว่าคุณ mheeMEE ดวงเขาเน่ะจะพาไปทางไหน เราจะ random 3 ครั้งนะคะ แล้วออกอะไรเราจะสร้างอันนั้นค่ะ พร้อม 1 2 3 สิ่งที่คุณ mheeMEE เขาจะได้นะคะ สไตล์ของบ้านจะต้องเป็น Greek Revival บอกเลยว่าไม่มีในหัว เดี๋ยวต้องไป research ก่อนนะคะ และสีที่จะใช้นะคะ จะต้องใช้แค่สี blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน มีแค่ชั้นเดียวเท่านั้น แต่ต้องมีทั้งหมด 5 ห้อง budget ของเรานะคะใน building นี้ 91493 simoleon และจะต้องใช้ให้หมดนะคะ exactly ต้องใช้ให้เหลือ0เหรียญ เป็นบ้านสำหรับ 3 ซิม เฮ้ย <laughs> คุณผู้ชม และสิ่งที่ Your disadvantage for this build is that you build it all in bird's eye view. Oh my goodness! How could you do this, Plumbella? How could you create this challenge? Good luck, babe. XOXO Plumbella. โอเค ตอนนี้เรามาดูใน Pinterest นะคะว่าสไตล์ของบ้าน Greek Revival เนี่ยเป็นยังไง มันเป็นเหมือนยุคฟื้นฟูของกรีกโรมันนะคะ บ้านก็จะเป็นทรงสไตล์แบบนี้ที่แนวแนวแบบโออาแล้วก็สไตล์วิหารวิหารหน่อย แต่ทีนี้จะโออายังไงในเมื่อเรามีอยู่ชั้นเดียวใช่ไหม และเราจะต้องสร้างบ้านนี้ <laughs> จาก Bird Eye View ด้วย ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเลยนะคะ ที่เราดูรูปกันมาเนี่ย หลังคาเขาจะเป็นหน้าจั่วแบบนี้ แล้วก็จะมีเสาโรมัน สีหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ก็จะใช้แนวแนวปูนอะไรแบบนี้เนาะ เราคิดว่าเราพอจะได้ไอเดียแล้ว เตรียมตัวกันให้ดีนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ดูทางคลิปนี้ คือการสร้างบ้านจากมุมมอง Bird Eye View นะคะ การที่เราจะไปมุมมองนั้นได้นะคะ กดตัว T ตัวเดียวบนคีย์บอร์ด เกมมันจะพาเรามา Bird Eye View ค่ะ ขอให้ mheeMEE โชคดี ตามโจทย์เนี่ยจะต้องเป็น Greek Revival สีน้ำเงิน แล้วก็ 1 ชั้น 5 ห้องใช่ไหม 1 ชั้น 5 ห้อง งั้นเดี๋ยวเราขอทำ floor plans ก่อนเลยนะคะ ก็อาจจะเป็น master bedroom อยู่ตรงนี้ share bathroom แล้วก็ห้องนอนลูก dining and kitchen ในโซนเดียวเลย ตามกฎเนี่ยต้องมี 5 ห้องใช่ไหมคะ ตรงนี้เราอาจจะใส่เป็น ensuite bathroom แล้วก็จะมาเล่นกับรั้วนะคะ คุณผู้ชมจะเลือกรั้วสีฟ้า เราอาจจะใช้รั้วของแวมไพร์ตัวนี้เนาะเพราะเราคิดว่ามันเข้ากันอะเอารั้วสีฟ้ามาตีไว้ประมาณนี้ จะเป็นห้องน้ำที่เปิดดูไปยังโลกภายนอกอะไรเงี้ยมี balcony ไงคุณผู้ชมในห้องน้ำแล้วเราก็กั้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง ต่อมาสิ่งที่เราจะทำนะคะ เราจะมาทำด้านหน้าบ้านก็คือเป็นทางขึ้นของบ้านเนาะประมาณ2 tiles แบบนี้นะคะ เราก็ลากเขาออกมาอย่างนี้ สิ่งที่เราจะไม่รู้เลยว่าบ้านเราจะสูงกี่ชั้นก็คือลูกศรอันนี้ค่ะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าบ้านฉันสูงเท่าไหร่ คือหลังคาที่เราไปดู reference กันเมื่อกี้จะเป็นหลังคาทรงหน้าจั่วแบบนี้ยื่นออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะลากลงไปให้มันเตี้ยสุดเลยเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่เราอยากได้หลังคาเตี้ยๆแล้วเราก็อาจจะดึงขึ้นมาแบบนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่นะคะ ทีนี้จะทำการ Copy หลังคาตัวเองนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ลากมาแบบนี้หมุนหมุนกล้องนะคะ หมุนกล้องแบบว่าเป็น bird eye view นะคะคุณผู้ชมลากลูกศรข้างหลังมาถึงตรงนี้แล้วก็ Copy ตัวเองนะคะ ลากมาตรงนี้นี่หดเข้ามาค่ะ เราคิดว่าหลังคาเราอาจจะต้องออกมาอีรอบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็น Greek Revival หรือเปล่า หลังคาสีฟ้าเราจะใช้เป็นตัวนี้เนาะคุณผู้ชม เป็นตัวตกแต่งหลังคาอะเนาะก็เอาวางไว้ตรงนี้ wallpaper สีฟ้าแล้วก็ดูเป็นหินหินด้วยอะเราจะใช้ตัวนี้เนาะจากของCountry Kitchen Kit นะคะ เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะฟ้าเดียวกันคือเราแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนมุมกล้องเลยนะ ต้องเลื่อนอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เลื่อนให้มันเลยออกมา เดี๋ยวเราจะใส่ wallpaper ไว้ตามจุดต่างๆของบ้านก่อนเลยนะคะ เราทำการ zoom in เข้ามานะคะ แต่ยังอยู่ใน Bird Eye View นะคะคุณผู้ชม เราจะทำการใส่พื้น ซึ่งเราคิดว่าเราจะใส่ตัวนี้ไว้ก็แล้วกันเนาะ เลือกประตูหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะลืมนะคะ ประตูอะไรเอ่ยที่ดูเป็น Greek Revival สีฟ้า อุ๊ย อันนี้เฟรมฟ้าแล้วก็มีความขาวด้วย อุ๊ย ต้องติดหน้าต่างอีกนี่ว่า อุ๊ย หน้าต่างอันนี้คือได้เลยอะของ Stranger View เคาน์เตอร์สีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เราก็จะใช้ไปแบบนี้ เราอยากจะให้คนบ้านเนี้ยเขาได้นั่งบาร์กันด้วยนะคุณผู้ชม เราก็จะเอาเคาน์เตอร์มา line up แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยมาวางไว้แบบนี้ ซิงค์ล้างจานสีฟ้าก็มีค่ะ เอาซิงค์ล้างจานมาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้โซนที่ทำกับข้าวเนี่ยก็ไปทำข้างหลังตู้ตัวนี้ของ Country Kitchen เช่นกันนะคะ เราคิดว่ามันก็พอเหมาะพอเจาะดีไมโครเวฟสีฟ้าๆละหนึ่งฉันมองไม่เห็นข้างล่างอะไรเลย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ฉันก็ได้ติดแต่ตามความรู้สึกของฉันไป เราซูมลงมาได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม สิ่งที่เราจะตกแต่งบนเคาน์เตอร์เนี่ยก็น่าจะต้องเป็นดอกไม้ต้นไม้ เลือกของตกแต่งอะไรต่างๆ มาวางไว้นะคะเราก็พยายามลากเขาเข้าไปเราคิดว่าตรงนั้นนะแล้วเราก็เอาหม้อเอาไหเอากาน้ำชาเนี่ยมายัดเข้าไปนะคะก็ไม่รู้ว่าของซ้อนกันหรือเปล่าหรือว่าวางถูกหรือเปล่าบริเวณนี้ ควรจะต้องมีดอกไม้บนโต๊ะสักนิดนึงดอกอะไรเอ่ยที่ไม่รู้ว่าฐานมันอยู่ไหนเลยเราก็จะวางไว้ตรงกลางแบบนี้เลย มีถาดขนมปังด้วยค่ะน่ารักมากคุณผู้ชมไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันอยู่ในนี้นะมันอยู่ในของตกแต่งตรงนี้เฉยอ่ะพอ swatch blue ขึ้นมาเก้าอี้บาร์ที่ใช้ก็จะใช้เป็นเก้าอี้สีฟ้าตัวนี้ wallpaper tiles ทางด้านหลังนะคะเราจะมาใช้ของ Jungle Adventure ซึ่งไม่รู้ว่าตัวไหนเลยที่ tiles จะพอดีแต่เราซูมเข้าไปดูได้นะถ้าอันนี้ tiles พอปริมๆขึ้นมา เหมือนต้องมองลอดแว่นนะคุณผู้ชมก็น่าจะใช่นะคะก็น่าจะดีอยากจะมีกระทะกระทิงติดอยู่แต่กระทะก็ไม่มีสีฟ้าสัญญาณการฟืนไฟอะไรไม่มีสีฟ้าเลยทำใจนะคะใครโหลดไปเล่นอ่ะแปะพรมให้นะขยะสีฟ้าๆแอบไว้ตรงมุมนี้นะ wallpaper สีฟ้าส่วนอื่นๆของบ้านนะเราจะใช้เป็น wallpaper ตัวนี้แต่เราจะต้องใช้ลูกตาของเรานะคะที่ สร้างลำบากมากจริงๆคิดว่าคนดูก็คงดูลำบากนะคะเราจะใช้เป็น wallpaper สีฟ้าตัวนี้โต๊ะทานข้าวสีฟ้าๆจาก My Wedding Story แล้วเราก็จะเลือกเก้าอี้สีฟ้าๆเช่นกันนะคะตอนนี้เราฟิลเตอร์สี blue ไว้นะคุณผู้ชมมันจะได้ถูกเนาะเกลือพริกไทยก็มีนะจัดโต๊ะทานข้าวแบบมุม bird eye view กันนะคะทุกคนเค้กอาจจะอยู่ด้านนี้ก็ไม่รู้ว่าชนกับกระถางหรือเปล่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพริกไทยกับเกลือเราก็จะมีอาทิชูหลังจากนั้นขยับโต๊ะกลับมานะคะไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะไม่รู้เลยพรมที่จะใช้นะคะจะใช้พรมจากของ Growing Together เนาะเอามาวางไว้แบบนี้อยู่ใน swatch filter สีฟ้านะคะเตาเผาที่ใช้ต้องใช้แน่ๆเราจะเล่นเป็นสีฟ้าอันนี้นะคะแล้วก็ไหนๆก็ไม่มีทีวีสีฟ้าให้เลือกแล้วนะคะ No blue television in this house. I cannot bear with this penguin television, so never mind, we're not gonna put the TV in this house. That's mean we can afford this fireplace. โอ้ยคุณผู้ชมโซฟาสีฟ้าของ Desert Lux Kit คือโคตรสวยสวยมากๆเอาสิคะพรมนะคะเราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าอันนี้เลยก็ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้เลยจริงๆโต๊ะตรงกลางสีที่พอจะไปวัดไปวากับบ้านเราได้เนี่ยนะเราก็จะเลือกเป็นโต๊ะตัวนี้นะคะจากของ Laundry Stuff Pack โซฟาเดี่ยวที่จะใช้ Love Chair ตัวนี้จาก Get Together นะคะเอามาวางไว้อย่าถามนะคะว่าทำไมหยิบตัวนี้คิดว่าน่าจะดี End Table เราก็ต้องเล่นเยอะไว้ก่อนใช้เป็นตัวนี้ไปเลยโคมไฟสีฟ้าๆนะคะเอามาวางไว้ตรงนี้1กลุ่มแล้วก็มีต้นไม้ฟ้าๆเนาะต้นไม้ในกระถางสีฟ้านะคะอยู่ตรงนี้อีก1กลุ่ม <laughs> สร้างอะไรไม่รู้ผ้าม่านที่จะใช้จากของ My Wedding Story นะคะ เป็นผ้าม่านมัดจุกนะ เราคิดว่ามันเข้ากับบ้านนี้แล้วมันก็สีฟ้าสีน้ำเงินด้วย แปะรูปภาพสีฟ้าๆไว้บนนี้ 1 อัน ประตูด้านในบ้านเรารู้เลยอะว่าเราจะใช้ของจาก Stranger View ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินเอามาแปะไว้ หนังสือเล่มสีฟ้าๆเอ้ยวางได้อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอยู่ตรงนี้ เราว่าไฟตัวเนี้ยเนี่ยน่าจะแบบว่าตอบโจทย์กับ building นี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่คิดว่าน่าจะเหมาะสุดๆแล้วนะคะ Master Bedroom เราอาจจะเล่นเป็นผนังที่เป็นสี blue แต่ว่าเป็น dark blue อะไรอย่างเงี้ย เตียงที่เราจะใช้จากของ Island Living นะคะ มันมีผ้าระยงระยางแบบนี้ด้วยน่ารักดีนะคะ วางลงไปเลย ใช้โต๊ะหัวเตียงสีฟ้าจาก High School Years เข้ากันดีมากๆ พรมที่จะใช้นะคะ ก็จะใช้พรมจาก Growing Together แต่ว่าคนละ swatch กับด้านนอกนะคะคุณผู้ชม ตู้เสื้อผ้าที่ใช้เนี่ยอยากจะให้มันมีลิ้นชัก แล้วก็มี texture ของความเป็นไม้อะเราว่า Get Famous ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดนะคะ เราก็จะเอามาวางเข้ามุมไว้ตรงนี้ ด้านบนตู้เสื้อผ้าจะใส่กระจกนะคะ จากของ Growing Together เราคิดว่ากด Ctrl 9 สัก 2 ทีแล้วกัน เออ 2 ทีพอนะ เราไม่สามารถรู้ความสูงอะไรได้เลยนะคะ ต้นไม้ที่จะเพิ่มเติมความสวยงามก็จะใส่เป็นต้นนี้หนึ่งตะกร้าผ้าอีกหนึ่งแต่ทีนี้วางไม่ได้ฉันต้องทำด้วยตัวของฉันเอง เออ ดอกไม้แห้งอยู่นี่ ต้นไม้อยู่นี่ ตะกร้าผ้าอยู่นี่ เอาอันนี้เข้าไปซอยทางด้านปลายเตียงนะคะ อยากจะให้เป็นที่เหมือนแบบว่านั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เออ มีที่นั่งคุย เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านสมัยนั้นน่ะ มันจะมีอะไรแบบนี้เยอะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ Pinterest นะคะ เพราะว่าเข้าไปหาข้อมูลในนั้นมา แล้วก็มีโต๊ะที่ top เป็น top ไม้นิดนึงอ่ะ มันจะได้ตัดบรรยากาศหน่อย แล้วก็หาตัวเทียนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นสีฟ้ามีดอกไม้เอามาแปะไว้ ผนังทางด้านบนตรงนี้ก็จะแปะภาพถ่ายนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าตรงไหนคือ <laughs> สูงเท่าที่อื่น <laughs> ก็จะแปะไว้แบบนี้นะคะ อุ้ยห้องนอนเรา happy มากๆเลยนะ เดี๋ยวไฟเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้กันให้เหมือนกันหมดทั้งบ้านเลยนะคะ แปะไปแบบนี้ ต่อไปจะเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำแบบว่ากึ่งปิดกึ่งเปิดนิดนึง เราก็จะเอาคอลัมน์เนี่ยมาเล่นไว้แบบนี้แบบนี้เลย พื้น tiles ในห้องน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นพื้นตัวนี้เนาะแล้วก็เอาตัวของเขาเองเนี่ยมาตัดขอบตามมุมต่างๆ พื้นเป็น tiles อันนี้แล้ววอลเปเปอร์ก็จะเปลี่ยนให้เป็น tiles ตัวเดียวกับพื้นแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้มันดูเหมือนห้องเดียวกันแบบนี้ เข้าห้องน้ำมาเราก็จะทำ sink นะคะ จะใช้ sink จากของ Get Famous เนาะเอามันมาประกบกันแบบนี้นะคะ กดปุ่มเอาช่วยก็คือซูมได้ซูมได้แต่ต้องทำไม Bird Eye View ได้ sink แล้วต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะกินเงินต่อมานะคะ ก็คือกระจกก็จะใช้จาก Spa Day กด Shift นะคะแล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นมาให้มันน่าจะตรงนี้มั้งที่เรียกว่าพอดี ต่อไปเราจะนำโต๊ะตัวนี้นะคะ Console Table ตัวเนี้ยที่เป็น Marble นะคะ เอามาพิงผนังไว้แบบนี้ แล้วก็เลือกชักโครกนะคะ กดปุ่ม Alt Place นะ กดปุ่ม ALT บนคีย์บอร์ดนะคะ ให้มันมา snap กันแบบนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างบนตรงนี้มันลอยมากลอยน้อยก็พยายามยัดยัดเข้าไป บริเวณนี้เราก็จะเอาตู้เนาะเป็นตู้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยเอามาวางไว้ ซอยเล็กๆ ฝั่งนี้จะยัดตะกร้าผ้าเข้าไป วางของใช้ลงไปก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราจะค่อยๆมาจัดระเบียบของใช้กันก็จะมีลิ้นชักเนาะมีผ้าเช็ดตัวใช่ไหมมีผ้าเช็ดตัวที่มีสบู่อยู่ทับอยู่ด้านบนสบู่หรือฟองน้ำไม่รู้แล้วก็ขวดเกลือที่เป็นขวดสีฟ้านะคะ เอามาสต็อกไว้ด้านบนแบบนี้ ต้นไม้ในห้องน้ำก็จะใช้เป็นต้นสูงๆอันนี้เข้ามุมอยู่ตรงนี้ พรมในห้องน้ำนะคะ เราอยากจะใช้ตุ้งติ้งอันเนี้ยที่มันมีออกมานะ เราก็จะเอามาย่อแล้วก็ยัดเข้าไปด้านในตรงนี้ คือโจทย์เนี่ยจะต้องใช้สีฟ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาแบบนี้ เรามาถึงโซนอาบน้ำกันแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำเพิ่มนะคะ เราจะสร้างผนังขึ้นมาแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วก็ไปเลือกหน้าต่างนะคะ คุณผู้ชมอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ เอามาแปะไว้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ทุบผนังทิ้ง bathtub อาบน้ำก็มีนะคะ เป็นสีฟ้าๆแบบนี้คือสวยสวยมากๆเลยคุณผู้ชม เอามาไว้แบบนี้นะคะ ให้ซิมเขานอนแช่แล้วก็มองวิว ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันจะมีไม้ที่แปะผนังเนี่ยของ Dine Out อยู่นะคะ แต่ทีนี้ไม้มัน3 tiles นะก็ทำการย่อเขาลงแค่นี้1กลุ่มพอเอาไม้เนี่ยมาแปะไว้ทางด้านหลังตรงนี้ แล้วก็มันจะมีน้ำตกตัวนี้นะคะของ City Living ก็คือบอกว่าถ้าใส่เข้าไปได้อะกด Ctrl 9 ขึ้นมากดขึ้นมาดูสิว่าจะพอดีกันตรงไหน นี่เราจะยัดน้ำตกลงไปแบบนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนแบบว่ามีน้ำไหลออกมา ด้านบนตรงนี้ที่เป็นขื่อไม้นะ เราจะเอาดอกไม้จากของ Romantic Garden นะคะ เอามาใส่ เราคิดว่ามองมุมตรงนั้นนะต้องสวยมากแน่ๆเลยอะเพราะว่ามันจะดูโรแมนติกโรแมนใจกันมาก ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่จะจัดเป็นสวนดอกไม้ ตกแต่งเสร็จก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยโรแมนติกโรแมนใจมาก ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ไฟในห้องน้ำก็จะใช้เป็นไฟห้อยๆ แบบนี้สัก 2 จุด เปิดประตูเข้ามาทางนี้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องเจอกับซิงค์ล้างมือที่อยู่ตรงนี้ กระจกเนี่ยจะใช้เป็นของ Growing Together นะคะ กด Ctrl 9 ขึ้นมาทั้ง2กลุ่มเป็นการเดานะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ห้องทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้อาบน้ำก็แล้วกันเนอะเป็นแบบว่า 2 in 1 เลย shower ก็ได้ แช่น้ำก็ได้เอาวางไว้แบบนี้ หรือจะเยื่อนเยื่อนเรียกว่าเยื่อนแล้วหนึ่งเลื่อนเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเหลือเงินทั้งหมดนะคะ 37,669 เหรียญกับห้องนอนลูกของเรา 1 คนนะ 3 ซิมก็คือห้องนี้ 2 ซิม แล้วก็ห้องนี้อีก 1 ซิม ซึ่งเรามองว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องลูกวัย teen นะ ไม่เอาวัยเด็กนะคุณผู้ชมทำเป็นวัย teen ไปเลยนะคะ ห้องวัย teen ใช้เตียงตัวนี้ให้เขาก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเตียงตัวที่ดูแพงดูมีอะไร เตียงเราจะขยับมาทางด้านหน้าห้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวติดผ้าม่านก่อนนะจะได้รู้ space ต่างๆของห้องแปะไม่ตรงเลยโต๊ะข้างเตียงห้องลูกก็ใช้แบบนี้โคมไฟตั้งโต๊ะเนี่ยอยากจะใช้เป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ พรมที่ใช้ก็จะใช้ของ base game นะคะ เพราะว่ามันราคาสูงเอามาย่อแล้วก็วางไว้ตรงนี้ บ้านหลังนี้ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้กับคุณลูกเขาได้ใช้ โต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องใหม่มากใส่ลงไป คอมพิวเตอร์สีน้ำเงินในยุคนั้นเราจะมีคอมอันนี้ใช้ไหม หรือว่าเราจะมีแค่เครื่องพิมพ์ดีด น่าจะดีที่สุดอ่ะเหยียบโต๊ะเข้าไปในเพดานไปเพดานอะไรผนังก่อนสร้างจนแบบว่าสมองอึนไปหมดแล้ว แล้วก็มี Dream Catcher เอามาประดับตกแต่งบริเวณนี้หน่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่อ่ะมันพอดีกันไหมอ่ะเรียกว่าหยิบอะไรได้ก็วางลงไปนี่ค่ะข้างๆโต๊ะก็จะมีลังไว้ทำงานนะคะย่ออันใหญ่อันวางไว้เพราะว่าลูกเป็นวัยทีนไงปลายเตียงใส่ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เข้าไปให้เขานะคะด้านบนตู้เสื้อผ้าก็หยิบรูปที่ฟิลเตอร์สีฟ้าไว้แปะลงไป กระจกในห้องลูกก็จะมีกระจกเต็มตัวนะคะไว้ด้านนี้มีกระปุกออมสินอยู่ด้านบนนี้ด้วยน่ารักน้องๆก็เก็บเงินนะด้านในตรงนี้เราก็จะติดเป็นโคมไฟนะคะเผื่อส่องกระจกแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์กีฬาเอามากองไว้เนี่ยมีของเล่นตอนเด็กๆคุณผู้ชมเนี่ยเอามาตกแต่งห้องได้ใส่ลงไปเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็มีลังเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะของเด็กๆหัวเตียงตรงนี้มันยังโล่งไปมากๆเลยอะเราก็จะหารูปสักรูปหนึ่งนะคะเอามาเติมเต็มไว้บริเวณด้านในหัวเตียงแบบนี้แล้วก็สีวอลเปเปอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนให้ห้องลูกเลยจะเลือกใช้เป็นสีฟ้าที่ไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะก็จะใช้เป็นสีกลางๆแบบนี้ทุบไฟทิ้งนะคะแล้วก็มาดูดไฟเนี่ยเอามาใส่ไว้ให้เขามีเรือราคา 1,200 นะคะซึ่งไม่ snap กับอะไรเลยก็จะเอามาวางไว้บนตู้โชว์อันนี้ใส่รั้วไว้รอบๆบ้านของเรานะคะเราจะใช้รั้วที่แพงๆเลยแล้วก็คิดว่าเป็นตัวเนี้ยน่าจะ work ก็จะทำการใส่รั้วไปแบบนี้ต้นไม้เราจะต้องสีฟ้าด้วยปะนี่เราฟิลเตอร์สีฟ้าอยู่หรือเปล่านะเรียงพุ่มอันเนี้ยคุณผู้ชมเราก็ทำการเรียงแบบยุบยับเลยนะคะวางผิดวางถูกนะคะแต่ก็สัญญาเลยว่าไม่ได้โกงมุมมองกล้องแน่นอนนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะมาฟิลเตอร์สีฟ้ากันด้วยนะคะและนี่คือสีฟ้าเหรอคะนี่คือโอ้นี่คือสีฟ้าเหรอคะเนี่ยเพิ่งรู้นะคะเราก็จะเอาต้นไฮเดรนเยียเนี่ยมาแต่งสวนของเราเป็นต้นสีฟ้านะคะในเกมก็บอกว่าอันนี้คือ blue นะคะเราต้องหาสิ่งมากินเงินเพิ่มเติมนั่นก็คือเราคิดว่าเราจะใส่พื้นตัวนี้นะคะไปถึงข้างหน้าเลยแล้วก็จะปูพื้นตัวนี้ไปรอบๆบ้านของเราปูมาทางข้างๆบ้านแบบนี้มาจนถึงด้านหลังด้านนี้ก็ต้องปูด้วยเช่นกันเหลือ 6,800 ละค่ะไฟทางด้านหน้าบ้านนะคะก็จะเล่นเป็น chandelier ตัวนี้เอามาย่อขนาดเขาลงด้านหลังตรงนี้เป็นที่คนอาบน้ำเราก็ไม่ได้อยากจะใส่อะไรมากมายอุ๊ยแต่สิ่งนี้ใส่ได้ค่ะคุณผู้ชมเป็นน้ำพุนะคะที่เหมือนถูกทิ้งร้างมาแล้วก็เลือกสีให้มันเข้ากับโซนของบ้านเนาะแล้วก็เอามายัดไว้มุมนี้ก็ได้อุ๊ยลอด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 ทางเข้าบ้านเราก็เอาดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะมาห้อยไว้ตรงกันหรือเปล่าวะเนี่ยดูยังไงให้ตรงอะไม่รู้เลย <laughs> งบใกล้หมดแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่เราจะแต่งได้นะคะก็คือด้านหน้าตรงนี้อาจจะใส่เก้าอี้ไป1ตัว 155 เหลืออีก 90 เหรียญค่ะ ใส่ต้นไม้ในกระถางนะคะ ไว้ทางด้านนี้ 1 อัน เหลือ 7 เหรียญคุณผู้ชม เราต้องมาเติมจินตนาการในห้องลูกเราแล้วล่ะสิ ลูกจ๋าลูกอยากตกแต่งผนังเพิ่มด้วย decal อันนี้ไหมลูก เหลือ 2 เหรียญเป็นอื่นเป็นใดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรอยอุ้งน้องหมานะคะ เราจะเอามาซ่อนไว้ด้านหลังตรงนี้ 2 เหรียญ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นสไตล์ Greek Revival ติ๊ก สีน้ำเงินทั้งหลังเลย ติ๊ก 1 ชั้น 5 ห้อง ติ๊ก งบประมาณทั้งหมด 91493 ติ๊ก ใช้จนหมดเหลือ0เหรียญเลยนะคะ จุได้ 3 ซิมนะคะ ห้องนี้ 2 ห้องนี้ลูก 1 คน และสร้างทั้งหลังเนี้ยด้วย Bird Eye View เราทำสำเร็จแล้วนะคะไปคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วไปทัวร์บ้านกันค่ะ มาดูว่าสภาพบ้านนี้ พอค่อยๆหดลงมาแบบนี้ จะสภาพเป็นเช่นไร <laughs> คุณผู้ชมอะไรอ่ะ อุ๊ย ลืมใส่ trim ลืมใส่ trim เฉย แต่รอบๆบ้านก็ดูความสูงแล้วนั้นก็ด้านนอกก็ดูโอเคนะคะ อุ๊ย ลืมใส่ trim หลังคาไหนขอเข้ามาดูด้านในบ้านหน่อย เฮ้ยมืดตื้อทำไมมันมืดตื้ออุ๊ย ความสูงก็โอเคนะ <laughs> ก็โอเคนะให้กำลังใจตัวเองไป นี่ดูด้านนี้ดิ ดูด้านนี้ ด้านนี้คือโอเคเลย ไหนดู master สิ อุ๊ย master ก็โอเค ห้องน้ำก็คือแสงจะปะแล่มปะแล่นิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นห้องแบบว่าห้องปิดทั้งหมดนะคะ ก็เราอยากได้แนวแนวนี้เนอะก็เลยสร้างแบบนี้นะคะ ห้องน้ำด้านในก็จะสีประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ห้องลูกของเราหนึ่งคนนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้ เราลืมทุบ shelf อันนี้ อย่าโลกหมีมิทุบ shelf อันนี้ได้เงินมาอีก 20 เหรียญ 20 เหรียญนี่กลับมานะคะ กลับมาใน Bird Eye View นะคะ มีโคมไฟตัวนี้ไว้ที่โต๊ะทำงานลูกได้ 20 เหรียญพอดี ต้องเป็นสีฟ้าด้วยลืม โอ้ยสีฟ้าไม่มี <laughs> สีฟ้าไม่มีเฮ้ยมีโลชั่น 20 เหรียญลูกเอาโลชั่นไปอันนึงนะ โอเคเรียบร้อยค่ะ อุ๊ยลืมเปลี่ยนสี foundation ด้วยคุณผู้ชม <laughs> ถ้าใครชอบ challenge แนวการสร้างนะคะ แนะนำเลยลองไปเล่นกัน แล้วถ้าใครสร้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมแท็กคุณ Plumbella แล้วก็โชว์ให้คุณ mheeMEE ด้วยนะ ที่ใครที่แบบว่าได้ข่าวสารจากช่องเราอะไรเงี้ยก็ลองแท็กมาให้ดูหน่อยว่าสภาพที่สร้างออกมาแล้วได้โจทย์อะไรแล้วก็สร้างออกมาเป็นเช่นไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ